มาดูชุดแถวบนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายสัญลักษณ์ก่อนนะครับ ตัว ENA ลบนะครับ ENA บวกคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นตัว enable การใช้งานนะครับ ตัว DIR ลบ DIR บวกนะครับ ก็คือเป็น direction ในการกลับทิศทางของตัว step motor ของเรานะครับ ตัว pulse นะครับ PUL ลบ PUL บวกนะครับ ก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณ pulse มานะครับ ให้กับตัว step ตัว drive ของเรานะครับ ตามที่เรากำหนดเอาไว้นะครับว่าเป็นขี่ลูกคลื่นนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการต่อนะครับ เพื่อนๆเห็นตัวลบนะครับ ลบแต่ละอันนะครับ ENA ลบ DIR ลบ PUL ลบนะครับ ให้ทำการต่อเข้าหากันนะครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเส้นนี้นะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวผมโยงเข้ามาที่ DIR ลบนะครับ เสร็จแล้วก็ DIR ลบนะครับ สีส้มนะครับ ก็โยงเข้ามาที่ PUL ลบนะครับ โอเคนะครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอา ENA ลบนะครับ เป็นเส้นสีเทานะครับ เส้นสีเทาลากไปไหนนะครับ ลากไปที่ตัวบอร์ด Arduino ของเรานะครับ เสียบเข้ากับกาวนะครับ เส้นสีเทานะครับ เสียบเข้ากับกาวนะครับ กาวหรือไฟลบนั่นเอง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปก็คือ ตัวลบเนี่ยก็ลงกาวให้หมดนะครับ ต่อกาวให้หมด โอเคนะครับ ถัดมานะครับ ตัวบวกนะครับ ENA บวกนะครับ เส้นสีม่วงนะครับ เส้นสีม่วง แล้วก็ DIR บวก เส้นสีน้ำเงินนะครับ PUL บวก เส้นสีเขียวนะครับ หมายไปไหนนะครับ เส้นสีเขียวนะครับ PUL บวก ไปที่พินที่ 8 นะครับ พินที่ 8 ไล่ไปเลยนะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ DIR บวกนะครับ ไปพินที่ 9 นะครับ พินที่ 9 แล้วก็สุดท้าย ENA นะครับ บวกเส้นสีม่วงนะครับ ไปพินที่ 10 เพื่อนๆจะใช้พินอื่นก็ได้นะครับ แต่เพื่อนๆต้องเขียนโปรแกรมแก้เอาเองนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียงไปเลยนะครับ 8 9 10 นะครับ โอเค ก็วิธีการต่อก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโปรแกรมกันนะครับ โปรแกรมนะครับ
โปรแกรมนะครับ
เราก็ define port
เราก็ define port define pin ก่อน
define pin ก่อน นะครับ
นะครับ
ตัวแปร pulse ผมตั้งชื่อเป็น pin 8 เพื่อนๆจำได้ไหมครับ PUL ของเรานะครับ ต่อเข้ากับ pin ที่ 8 นะครับ PUL แล้วก็มีตัว DIR นะครับ Direction pin 9 นะครับ แล้วก็เป็น ENA pin ที่ 10 8 9 10 นะครับ แล้วก็ใน Setup ให้เป็น pin mode นะครับกำหนด pin mode บอกให้มันรู้ตัวว่าเป็นอะไรนะครับ ให้เป็น output นะครับ แล้วก็ dir นะครับ dir ให้เป็น output นะครับ แล้วก็ ENA นะครับให้เป็น output เหตุที่เป็น output คืออะไรนะครับ ก็คือตัว Arduino นะครับ ส่งข้อมูลออกนะครับ ก็เป็น output มาที่ตัวไดนะครับ แล้วก็ปึ๊บเสร็จแล้วใน loop นะครับ ใน loop เราก็เริ่มเขียนเลยนะครับ ก็ให้เป็น digital W W R I T W D R ตัวนี้เป็น direction นะครับ pin นะครับ H I G H นะครับ มันจะหมุนไปทิศทางหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น low เนี่ยมันจะหมุนไปอีกทิศทางหนึ่งนะครับกำหนดทิศทางก่อนนะครับ จะเป็นทวนเข็มหรือตามเข็มนะครับถ้าเป็น low นะครับ เราเอาสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ เป็น high นะครับ เรายังไม่รู้ว่า high หรือ low เนี่ยมันทวนเข็มหรือตามเข็มนะครับ เราก็แปะโป้งไว้ก่อน DIR ได้แล้ว เสร็จเราก็ทำการ enable มันนะครับ enable ตัว step ของเรา digital write ENA ENA pin เป็น low นะครับ อันนี้ low เนี่ยผมทราบแล้วนะครับว่ามันเป็น enable นะครับ enable step เปิดนะครับ ถ้าเป็น high มันจะเป็นการ disable ก็คือไม่ใช้งานนะครับ มีอะไรอีกบ้าง <coughs> เสร็จแล้วเราก็เริ่มสั่งนะครับ สร้างลูกคลื่นนะครับ เพื่อที่จะสั่งให้ตัว step เราทำงานนะครับ วิธีสั่งทำลูกคลื่นนะครับ เรา for loop ค่าตัวแปร i เท่ากับ 0 เริ่มต้นที่ 0 i น้อยกว่า 6,400 นะครับ เราเซตไอตัวนี้นะครับเป็น 6,400 นะครับ ก็ทำไป 6,400 ครั้งนะครับ แล้วก็ i บวกบวก i บวกบวก แล้วก็ใน for loop เนี่ยเราก็ digital กรอบดีกว่า digital write pulse pin นะครับ ให้สถานะเป็น high นะครับ เป็น high ก็คือเป็น1แล้ว มันก็จะเป็นขึ้นมาเป็น1นะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ delay นะครับ delay micro step ไม่ใช่ micro second second เขียนไงเอ่ย sec o n d s second นะครับ 1,000 นะครับ ก็ให้ delay นิดนึง คือมันขึ้นมาแล้ว1นะครับ แล้วให้ delay นะครับ delay เสร็จแล้วก็ แล้วก็สั่งให้ low นะครับ มันจะกลายเป็น pulse ก็คือขึ้นลงขึ้นลงให้เรานะครับ ตัวนี้เป็น low นะครับ เสร็จแล้วก็ delay ปึ๊บ ดีผมไม่มีกระดาษนะครับ มันก็จะขึ้นลงอย่างนี้ปึ๊บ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 เป็นรูปเพานะครับ ประมาณนี้ compile ดูนะครับ compile เสร็จแล้วลองอัปโหลดนะครับ อย่าลืมเปิดไฟนะครับ ก็คือตัวนี้เราใช้ 12 โวลต์นะครับ ที่ไฟติดเนี่ยก็คือเราเสียบกับตัวคอมพิวเตอร์ของเราอยู่นะครับ เราเปิดไฟให้กับตัวบอร์ดนะ โอเค step ของเราก็หมุนแล้วนะครับ ตัวนี้คือหมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็ม หมุนทวนเข็มในการก็คือตัว DIR ของเราเนี่ยเป็น I นะครับ ใช้งานได้แล้ว โอเคนี้คือเราต่อถูกแล้วครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น low ดูนะครับ เป็น low ดู อัพโหลดนะครับ จะหมุนตามเข็มหรือเปล่า โอเค หมุนตามเข็มเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น CC นะครับ clockwise เขียนอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ เป็น CC อันนี้เป็น CCW นะครับ ก็เป็น counter clockwise ก็คือทวนเข็มนาฬิกาเนาะ โอเค ถ้าเพื่อนๆมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปรันโปรแกรมจริงครับ ที่เราต่อเอาไว้แบบนี้นะครับ สามารถที่จะรันโปรแกรมจริงได้เลยเนาะ
มาดูโปรแกรมจริงกันนะครับ เตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้ามรันโปรแกรมจริงโดยที่ไม่ได้ผ่านการทดสอบ ตัวอุปกรณ์มาตั้งแต่แรกนะครับ โอเคเนาะ มาดูนะครับ เราก็เหมือนกับตัวที่เราทดสอบกันมานะครับ ก็คือเราก็จะทำการ define ตัว pin นะครับว่าให้เป็นอะไรนะครับ ก็มีตัวเซ็นเซอร์ 4 ตัวนะครับ ก็มีตัวตรวจจับโลหะนะครับ ให้ A0 A1 A2 A3 เป็นสวิตช์สวิตช์เป็น A3 นะครับ แล้วก็ให้ตัวแปรนะครับ ก็ให้ default ให้เป็น 1 ให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วในส่วนของ step motor นะครับ เราก็ ให้เป็น pin 8 9 10 นะครับ เป็นตัวแปรตัวนี้ นะครับ เราก็จะมีสร้างตัวแปร step num ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ประกาศเป็น input หรือ output นะครับ ส่วนที่เป็นเซนเซอร์นะครับ ก็เราจะเป็น input นะครับ แล้วก็ นี่เป็น output นะครับของตัว step motor นะครับ ต่อมานะครับในฟังก์ชัน หลักนะครับใน main หลักนะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งครับ เป็น flag เท่ากับ0นะครับ แล้วก็ตัว step num นะครับ เท่ากับ 1,600 นะครับ เลข 1,600 เนี่ยได้มาจากอะไรนะครับ จำได้ไหมครับใน 1 รอบของ step motor นะครับ ก็คือ 6,400 นะครับ เดี๋ยว ผม อันนี้สมมุติว่าเป็น วงกลมนะครับ 260 องศา ใน 1 รอบนะครับ ก็เป็น 6,400 นะครับ 6,400 ถ้าครึ่งหนึ่ง ถ้ามันหมุนมาครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งตรงนี้นะครับ ก็เป็น 3,200 นะครับ ครึ่งหนึ่งของ 6,400 นะครับ ถ้าจะให้มันหมุนมาตรงนี้ 90 องศานะครับ ตรงนี้นะครับ 90 องศา ก็เป็น ครึ่งหนึ่งของ ก็เป็น 1,600 นะครับ นั่นหมายความว่าผมต้องการให้มันหมุน 90 องศานะครับ มาที่ 1,600 <coughs> หมุนมา 6,000 1,600 เนี่ยก็จะได้ 90 องศา โอเคไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มาตรงนี้ เพื่อนๆก็บวกไป นะครับ หรือจะให้มาตรงนี้ ก็เพื่อนๆก็บวกไปเท่าไหร่นะครับทีนี้เนี่ย step num เนี่ยผมให้ 1,600 ก็คือตรงนี้ โอเคนะครับ โอเค1,600 เสร็จแล้วก็ทำการ disable ก่อน disable ตัว step ของเรานะครับจำได้ไหมครับ ตัว ENA เนี่ย มันไว้สำหรับในการ enable disable นะครับ ก็ disable ซะ ถ้าเรา disable มันนะครับ ตัว step ของเราเนี่ย มันจะมีการเคลื่อนไหวได้นะครับ มันจะไม่กินกระแสแล้วก็จะไม่ร้อนนะครับ เรา disable มันไว้ซะ แต่แล้วก็อ่านค่าสวิตช์นะครับ สวิตช์01 ของเราตัวสีเหลืองนะครับ อ่านค่ามาเท่าไหร่ ส่งให้กับสวิตช์ value นะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัว value ตัวนี้มาเช็ค ว่าเท่ากับ0หรือเปล่านะครับจำได้ไหมครับ ใบงานแรกๆ คือสถานะเนี่ยมันจะเป็น 1 ตลอด เสร็จแล้วมันมาเช็คว่าเท่ากับ0หรือเปล่าตัวอย่างเช่น ถ้าเราเอามือมากั้นไว้นะครับ เท่ากับ0จริง ตอนนี้สถานะมันเปลี่ยนมาเป็น0แล้ว ก็เข้ามาใน while do นะครับ ใน while do นะครับ เราจะเช็คค่าตัวแปร flag เนี่ยเท่ากับ0จริงไหมนะครับ ตอนนี้นะครับ flag ของเราเนี่ย ประกาศไว้เท่ากับ0เท่ากับ0จริงนะครับ ก็เข้ามาข้างใน while do นะครับ เสร็จแล้ว ก็ทำการอ่านสวิตช์เนี่ยอีกครั้งหนึ่ง สวิตช์สีเหลืองเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วก็ผมก็จะให้ปริ้นออกมานะครับว่ากรุณาปิดประตู <coughs> สมมุติว่าเราเปิดประตูค้างไว้หรือ มีคนเนี่ยเอามือ ทิ้งขยะนะครับ แล้วก็ยังไม่ปล่อยมือนะครับ มันก็จะ วนอยู่ในนี้ครับ กรุณาปิดประตูปิดประตูนะครับ จนกว่า เซ็นเซอร์ตรงนี้จะเป็น 1 เมื่อเอาออกนะครับ เป็น 1 เสร็จ มันจะ set flag ให้เป็น 1 เมื่อเป็น 1 นะครับ ใน while do เนี่ย ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ มันถึงจะหลุดจาก while do นะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขยังเป็นจริงอยู่ มันก็จะวนอยู่ใน while do นะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามีอะไรมาขวางไว้นะครับ มันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอา ไปสำหรับในการ ส่งสัญญาณเสียงนะครับปิ๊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 บหรืออาจจะเป็นไปต่อลำโพง แล้วก็ต่อโมดูลเสียงนะครับ ว่ากรุณาปิดประตูด้วยค่ะอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้นะครับบรรทัดนี้ โอเค เมื่อปล่อยนะครับ ปล่อยเสร็จ มันหลุดจาก while do แล้วนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขเป็นเท็จแล้ว เสร็จแล้วก็ทำการหน่วง delay นิดนึงประมาณ 2 วินาที เพื่อที่จะให้ชิ้นงานของเราเนี่ย หล่นลงไปที่หาตัวเซ็นเซอร์นะครับ เมื่อชิ้นงานของเรานะครับ หล่นไปที่ตัวเซ็นเซอร์แล้ว ตัวเซ็นเซอร์ของเรา 3 ตัวนะครับ ก็ทำการอ่านนะครับ Foxy 01 02 03 ก็อ่านเสร็จส่งตัวแปรให้นะครับ ตรงนี้ก็จะ เป็นไว้สำหรับในการเช็คว่า ตัวแปรของเราเนี่ยมันเป็นค่าอะไรนะครับ แล้วก็เป็นคอเช็คว่าเซนเซอร์ของเรายังปกติดีอยู่นะครับ ไม่เสียนะครับ เสร็จแล้วก็เอา แต่ละค่าเนี่ยมาเช็คเงื่อนไขนะครับ จำได้ไหมครับว่าแต่ละค่าแต่ละตัวเนี่ย default มันจะเป็น 1 เมื่อมันไม่ได้เจออะไรนะครับ เมื่อมันไม่ได้เจอโลหะสถานะมันจะเป็น 1 แต่เมื่อใดที่มันเป็น0นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเป็น0นี่คือสัญลักษณ์หรือนะครับ หรือ ตัวใดเป็น 1 เป็น0นะครับ ก็ ให้ เรียกฟังก์ชัน metal นะครับ นะครับ อันนี้ก็สั่ง print เฉยๆ print show เฉยๆนะครับ เรียกฟังก์ชัน metal แล้วก็ส่งค่า step num step num ของเราคืออะไร ก็คือค่า 1,600 ที่เราประกาศไว้ข้างบน นะครับ metal เท่ากับ step num นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ 1,600 อย่างนี้นะครับ ส่งไปที่ฟังก์ชัน metal ผมเขียนฟังก์ชัน metal ไว้ที่ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆล่างมาข้างล่าง เขียนฟังก์ชัน metal ไว้เป็น void metal นะครับ เรามาดูใน metal นะครับ ฟังก์ชัน metal แล้วก็ int step นะครับ ก็คือ ได้ค่าตัว 1,600 มานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ enable เรา disable ตัว step ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ทำการ enable ซะ เสร็จแล้วก็ให้ทำการหมุน ไปที่ ตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนไปทางนี้ ตามเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วก็ ส่งขึ้นส่งค่าไป step num ทั้งหมด 1,600 ครั้งตึ๊ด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 1,600 ครั้งนะครับ วนอยู่อย่างเงี้ย 1,600 ครั้ง จำได้ไหมครับ ใบงานแรกของเราเป็นเท่าไหร่ 6,400 ก็คือ 360 องศา แต่นี้เราแค่ 1,600 โอเค ไม่งงนะครับ เสร็จแล้วก็ delay นิดนึง แล้วทำการ เห็นไหมครับ dir เป็น high ก็คือทำการ ย้อนกลับมานะครับ สั่งให้เป็น anti clockwise ก็คือทวนเข็มนาฬิกานะครับ counter clockwise ทวนเข็มนาฬิกาด้วยค่า step นำก็คือค่าเดิมก็คือ 1,600 มันก็จะกลับมาที่ 1,600 กลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ เมื่อมันนับ 1,600 ครั้งนะครับ ใน for loop ตรงนี้ เสร็จแล้วก็หลุดฟังก์ชันของ metal นะครับ อันนี้ฟังก์ชัน metal นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ หยุดคลิปวิดีโอแล้วก็เขียนตามได้เลยนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ในกรณี ที่ เงื่อนไขข้างบนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ศูนย์เลยนะครับ มันก็จะมาเป็น non metal นะครับ ก็เหมือนคอนเซปต์เดิม มันก็จะส่ง ค่าไปที่ ฟังก์ชัน non metal นะครับ ตัวนี้เป็น 1,600 นะครับ ส่งไปที่ฟังก์ชัน non metal นี่นะครับ ฟังก์ชันนี้ นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ง่ายๆก็คือมันก็ตรงกันข้ามกับข้างบนนี้นะครับ มาไล่ดูนะครับ ก็ส่งค่ามา 1,600 นะครับ แล้วก็ enable ซะ enable เสร็จแล้วก็ทำการ ให้หมุนไปทางนี้ ให้หมุนไปทางนี้ 1,600 ครั้ง นะครับ เสร็จแล้วก็delay นิดนึง แล้วก็ให้หมุนกลับ ตามเข็มกลับมา 1,600 ครั้งก็อยู่ตำแหน่งเดิม แค่นี้เอง โอเคนะครับ เดี๋ยวผม น่าจะจบแล้ว ประมาณนี้ เพราะว่าอยู่นี่ อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้นะครับ อันนี้จบบรรทัดนี้เมื่อทุกอย่างมันจบหมดแล้วนะครับ มันก็จะทำการ standby อันนี้ผมโชว์ standby ไว้ แล้วก็ disable step เอาไว้ซะ ไม่ต้องให้มันทำงานนะครับ ถ้าเรา enable มันตลอดนะครับ มันจะค้าง แล้วมันก็จะร้อนมากนะครับ ถ้าเราไปเปิดเอาไว้ทิ้งไว้นานๆนะครับ ก็ disable ทิ้งไว้ แล้วก็จบ main loop นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูโปรแกรมช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ หยุดคลิปวิดีโอแล้วก็เขียนตามได้เลยนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม ตรงนี้เป็น โอเค อันนี้ฟังก์ชันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราอัปโหลดดูผลนะครับ อย่าลืมเปิดไฟด้วยนะครับ เปิดไฟ 12 โวลต์นะครับ ปึ๊บ ดู Serial Monitor นะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Standby อยู่ Standby Standby นะครับ ก็คือบรรทัดนี้ ก็คือมันไม่ได้เข้าเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็จะมา บรรทัดนี้นะครับ Standby อยู่นะครับ Standby เรามาดูนะครับ สมมติว่ามีวัตถุมานะครับ เป็นกระป๋องนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นการเช็ค human error ด้วยนะครับ เผื่อใครแกล้งอะไรนะครับ ก็คือค้างเอาไว้ ที่ประตูนะครับ เมื่อ คนปล่อยนะครับ ปล่อยของชิ้นงานลงไปนะครับ ลงไป ครับ นะครับ เห็นไหมครับ proxy 02 เท่ากับ 0 นะครับ มันก็คือเป็นโลหะตัวจับโลหะได้นะครับ แล้วมันก็จะหมุนมาทางนี้มาใหม่นะครับ ก็หมุนทิ้งมาเป็นโลหะ นะครับ แล้วก็กลับคืนที่เดิมนะครับ ตัวนี้เราจับตัวที่ 2 เราจับได้เป็น0นะครับ แล้วก็มา standby ในกรณีที่ ไม่ใช่เป็นโลหะ ไม่ใช่โลหะนะครับ กรุณาปิดประตูนะครับ ทิ้งไปปึ๊บ มันก็จะหมุนมาทางนี้ ที่ไม่ใช่โลหะ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยเป็น1หมด นะครับ โอเค เซนเซอร์ตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับ เซนเซอร์ตัวนี้บ้าง โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองปรับจูนโปรแกรมดูนะครับ อันไหนที่อยากได้แบบไหนก็ลองโมได้เลยนะครับ